ngngonly Channel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวเขาเรียกว่าอะไรอะ Combat Suit ป่ะ ก็ไม่ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ชุดลายพรางชุดยุทธวิธีอะไรประมาณนั้นครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากสื่อออนไลน์นะครับ มาเป็นชุดนะครับ ทั้งเสื้อและกางเกง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันว่า คุณภาพการตัดเย็บ คุณภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันน่าใช้หรือมันน่าสนใจหรือมีข้อสังเกตอะไรยังไง อันนี้เป็นชุดที่ผมสั่งมาจากสื่อออนไลน์นะ ลองหากันได้ง่ายๆนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณสักพันนิดๆ หนึ่งพันนิดๆนะครับ อ่า อันเนี้ยผมก็ไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่มันเขียนว่า body suit ตัวผมเองบอกก่อนเลยนะครับ ไม่ได้มีความชำนาญเรื่องเครื่องแต่งกาย เรื่องตำนาน เรื่อง story history อะไรเกี่ยวกับพวกเครื่องแบบ พวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลที่มีที่พูดก็จะเป็นเกี่ยวกับความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ มันมาจากอะไรนะ H A N เฮนฮั่นฮั่นวิวฮั่นวิว หรือเปล่าวะ อะไรประมาณนั้นครับ มาเริ่มจากที่เสื้อก่อนนะครับ ตัวเสื้อเนี่ย เจ้าตัว body suit เนี่ย ผมสั่งมาสี woodland นะครับ จริงๆอาจจะไม่ถูกใจสักนิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ในกรณีที่ว่าในเรื่องของขนาดครับ ผมอยากจะสั่งกางเกงให้มันเล็กกว่านี้หน่อย ฟิตกว่านี้หน่อย ผมมาใส่กางเกงอยู่ที่ เอว สามสิบเอ็ด แต่กางเกงที่ได้มาคือ เอว สามสิบสอง มันก็มันก็คือพอดีอะครับ ถ้าใส่เล็กกว่านี้ก็คือฟิตแล้ว น่าจะลำบาก แต่ทีนี้เราพูดถึงเสื้อก่อน เสื้อผมสั่งเบอร์ เอ็ม มานะครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หน้าอกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวเนี้ยก็ถือว่าดีเลย พอดีเป๊ะเลยสำหรับสำหรับขนาดผมนะครับ ตอนที่ผมซื้อเนี่ยก็จะระวังในเรื่องของขนาดเป็นหลัก แล้วที่ซื้อมาเป็นชุดเนี่ย เสื้อพร้อมกางเกงเนี่ย เพราะว่ากลัวอย่างเดียวก็คือเรื่องของเฉดสี ผมจะซีเรียสมากเรื่องเฉดสีนะครับ สมมุติว่าถ้าเสื้อไปเฉดหนึ่งกางเกงไปเฉดหนึ่งเนี่ย ผมใส่แล้วผมจะหงุดหงิดมาก ผมจะไม่ค่อยชอบเรื่องเฉดที่มันไม่ตรงกันนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเสื้อกันดีกว่า มา ตัดเย็บเป็นยังไง ตัวนี้นะครับ เสื้อตัวกลางตัวหลังก็เป็นผ้ายืดๆ อันนี้ผมว่าหลายๆคนก็ใช้กันอยู่เนาะ ผมบอกก่อนนะครับ อันเนี้ย อันนี้ อันนี้บอกตรงๆนะ ติดตลกนิดนึง เมื่อก่อนนะผมค่อนข้างที่จะตลกนะครับ เวลาเห็นคนใส่ชุดแบบเนี้ย ทั้งเสื้อทั้งเกงแล้วใส่เวสใส่หมวกฟ้าอะไรเนี่ย ผมค่อนข้างแบบเฮ้ย เล่นบีบีกันต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอวะ ออก ออกแนวไปทางเหยียดด้วยซ้ำแบบตลกเลยอะ เฮ้ย บ้านเราแม่งร้อนจะตายห่า มันจะแต่งตัวอะไรเต็มขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วยวันเวลานะครับที่มันผ่านไป นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ ขณะที่ผมตลกเขานะ ตลกคนที่ใส่นะ ผมเองกลับมีกลับไปซื้อเวส Multicam Black มาตั้งแต่สมัยนั้นละ กูก็มีเวสละ มีแต่นั้นละ แต่กูยังตลกคนอื่นที่ใส่ชุดแบบเต็มๆ จนวันเวลาเปลี่ยนไปครับ ไปเจอกลุ่มผู้เล่น ขอยกตัวอย่างขอขออนุญาตเอ่ยแล้วกันครับ อย่างสนามแรมอะแรมบีบีกันอารีนาระยองเนี่ย มันจะมีแก๊งประจำของเขาคือเจ้าแก๊งน้องแม็กอะครับ เขาใส่ชุดเต็มเลย พอเขาใส่ชุดเต็มเนี่ย เวลาถ่ายรูปมันสวยเว้ย แล้วพอเวลาแบ่งข้างเล่นเนี่ย มันดูสวยเว้ย มันดูเท่เว้ย มันดูเอ้ย เออโอเคว่ะ เวลามุมมองของกล้องที่ถ่ายออกมา การสลับภาพสลับเฟรมเนี่ย เฮ้ย มันโอเคว่ะ เราก็เออ สวยดีว่ะ ตั้งแต่นั้นมามันความคิดมันก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไป โดน โดนป้ายยาโดยทางความรู้สึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนผมก็ไปซื้อกางเกง Multicam Black นู่นนี่นั่น เสื้อมาเริ่มมา แต่ด้วยความที่มันเป็นตัวผมอะครับ ผมก็จะขอฉีกนิดนึงแล้วกัน ผมแวะไปชุดตาลิบันสักแป๊บนึงแล้วกัน พอดีไปงานมิวซิมนู่นนี่นั่นมาแล้วรู้สึกเฮ้ย ชุด Multicam งั้นกูขอฉีกเป็นตัวโกงดีกว่า ไปตาลิบันอะไรประมาณนั้นครับ ทีนี้กลับมาที่ชุดนี้ครับ ผมโดนป้ายยาจากพี่ตั้ม ที เค แอล ขออนุญาตเอ่ยชื่ออีกเหมือนกัน เออพอดีผมจะต้องไปถ่ายงานนะครับ ไปถ่ายงานแล้วก็ไปร่วมเล่นกับพี่ตั้มแหละ แล้วตอนแรกจะไปลง Predator จะไปใส่ชุด ghillie suit แล้วไปนอนซุ่มๆยิงใช้ เอ็ม สิบสี่ ยิงแบบสบายใจสบายใจเอาช็อตแบบยิงเข้าหัวเข้าหัว แต่พี่ตั้มบอกเฮ้ยมาช่วยก่อน มาอยู่อันนี้ให้หน่อย ผมก็เลยต้องแปรพักมาอยู่อันนี้แทน แต่ก็ไม่ติดอะไรครับ เราเรายินดีที่จะช่วยครับ เขาอยากช่วยเราก็เราก็พร้อมช่วยครับ มาดูกัน อ่ะ นอกเรื่องละ มาดูกัน มาดูกันครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าแข็งๆนะ ผ้าเนี่ยมันก็ มันไม่ใช่ของแท้นะครับ ผมไม่รู้ว่าใครจะใช้ของแท้ ผมไม่เคยใช้ของแท้นะครับ ไอ้พวกสูตรอะไรเนี่ยผมไม่เคยไม่เคยใช้ของแท้นะครับ ผมเลยไม่รู้ว่าว่ามันดียังไงนะครับ เอาแค่ของที่เรามีในมือมาให้ดูกันเผื่อเป็นแนวทาง ผ้ามันจะประมาณนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้หนามากครับ ผ้ามันจะบางๆนิดนึง ผมก็ไม่รู้ของแท้มันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่เคยจับของแท้ ผ้าจะประมาณนี้นะ มีลายของผ้าอยู่ ถามว่ากันน้ำไหม ผมว่าคงไม่กันน้ำหรือว่าอะไรนี่แหละ คงไม่มีอะไรพิเศษหรอกสำหรับผ้า การตัดเย็บก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การตัดเย็บแต่ว่าอาจจะไม่เรียบร้อยเนี่ยฮะ งานบ้านๆทั่วไปหรือว่างานงานเย็บผ้าโหลอ่ะมันจะประมาณเนี้ย มีพวกเศษได้ปลายได้ อันนี้คือด้านปกเสื้อนะครับ ด้านในเขาเย็บมางี้ ระหว่างผ้าแข็งกับผ้านิ่ม ก็จะประมาณนี้ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับ มีการย้ำหมุด มีการย้ำ อะไรพวกนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ซิป ซิปก็จะประมาณนี้นะครับ ซิปก็ ซิปก็ ก็ลื่นนิดนึง ก็ลื่นอยู่นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วคิดว่าซิปเนี่ยน่ากลัว น่าจะแตกง่ายๆนะครับ แต่ผมเห็นคนอื่นเขาใช้กันมานานแล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ ก็อันนี้แค่พูดให้ ให้ฟังในมุมมองของความรู้สึกแล้วกัน ตัวเสื้อจะประมาณนี้สำหรับปกเสื้อ ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ วิธีการตัดเย็บก็ถือว่าเรียบร้อย เรียบร้อยนี่หมายความว่าคือดูเนี่ยเส้นครับ เส้นขนานของคอเสื้อเนี่ย มันก็ยังเป็นเส้นตรงอยู่นะ อาจจะมีแบบไม่ขนานบ้าง ตรงนี้กว้าง ตรงนี้แคบ ก็มีบ้างนะครับ แต่ก็ใช้ได้ โอเคอยู่กับราคาประมาณนี้นะครับ ตัวเสื้อผ้ายืดนะครับ ผ้ายืด เดี๋ยวลองดู ผ้ายืด นุ่มนะ พอซักแล้วนะครับ พอซักแล้วค่อนข้างนุ่มนะครับ ผมสั่งมาปุ๊บ ผมแกะห่อปุ๊บ แล้วผมใส่ลองเลย ใส่อยู่บ้านแบบยังแบบไม่ซักเลยนะครับ ใส่ลองเลย เพื่อดูฟีลลิ่งมัน อ่ะ เอาไฟส่องดู ความบาง อันนี้คือไฟหลอดไฟนะ หลอดไฟที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองส่องดูว่ามันบาง มันหนาแค่ไหน ผมสั่งมาผมก็เลยลองใส่ดู ใส่แบบไม่ซัก ก็รู้สึกว่าถ้าใส่หน้าหนาวอ่ะ ก็ค่อนข้างอุ่นเลยนะ ค่อนข้างที่จะอุ่นนะครับ ไม่ ไม่ ไม่แบบ เนี่ยอุ่นอ่ะ ค่อนข้างอุ่นอ่ะ ใช้ได้อะ สำ- สำหรับอากาศเย็นๆบ้านเรานะครับ อากาศเย็นๆเมืองไทย ตัวผ้าตรงกลางก็จะประมาณนี้ ผมเห็นบางคนเริ่มเป็นรูแล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่เห็นๆเนี่ย บางคนนะเริ่มเป็นรูแล้ว เริ่มเป็นรูผุๆ ก็เป็นไปตามของชนิดผ้าคุณภาพของผ้าแหละ อ้าว นี่เปิดซะแล้ว ช่างหัวมันของพวกนี้ซื้อมาเพื่อใช้งานนะครับ นี่คืออีกเหตุผลนะครับ เวลาซื้อเสื้อราคาประมาณเนี้ยไม่แพงมาก แล้วก็ไม่ถูกจนเกินไป เพื่อยังได้คุณภาพอยู่ ใส่เราเน้นเพื่อใช้งานครับ ผมเน้นเพื่อใช้งาน ถ้าให้ใส่ของแท้ผมก็คงไม่กล้าเอามาแบบ มาปูยี่ปูยำ ผมเข้าใจอยู่ว่าของแท้มันแพงแล้วบางทีเราก็ไม่กล้าใส่ให้มันสมบุกสมบัน ทีนี้ต่อไปครับมาดูเรื่องกระเป๋าการตัดเย็บ องค์ประกอบนะครับ ด้านกระเป๋าทั้งสองข้างก็จะประมาณนี้นะ พ้นจากไหล่มานะครับ พ้นจากไหล่มาก็จะเป็นกระเป๋าข้าง แล้วก็มีตีนตุ๊กแกด้านนอกนะครับ ให้ติดแผ่น ตีนตุ๊กแกเย็บก็ใช้ได้นะ อาจจะไม่เรียบร้อยเห็นไหมมีตะเข็บที่แบบเดิน เดินแบบตามใจฉันนะ อันนี้คือ อันนี้คือคุณภาพและราคาของของเทียบแล้วกัน จะบอกว่าก๊อปก็ไม่ได้นะก๊อปก็ก๊อปแหละ ตีนตุ๊กแกให้มาประมาณนี้นะครับ และนี่ก็แถบกาว ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับการตัดเย็บค่อนข้างแข็งแรง กระเป๋า ถัดลงมานะครับก็จะเป็นศอก ศอกเนี่ยหน้าตาทำแม่งทำแม่งนะผมว่า หน้าตามันทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าโอเคแหละ มองผ่านๆก็ใช้ได้อยู่ มองผ่านๆก็ใช้ได้อยู่นะครับ ปลายแขน ปลายแขนก็จะมีตีนตุ๊กแกให้นะครับ แล้วก็แมป และนี่ก็คือสภาพการตัดเย็บภายในนะครับ อันนี้ตรงที่เป็นศอกนะ เขาก็จะใช้ผ้าประมาณนี้แหละ ผ้าแปะ ปึ๊บ มีสองชั้นเว้ย มีผ้านุ่มๆข้างในอันนึง แล้วก็เย็บ ก็ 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 ก็ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่อง ก็คือช่องสำหรับไอ้สอดสนับศอกครับ เข้าไป การตัดเย็บก็ถือว่าโอเค ก็โอเค ดูแข็งแรง อยากให้ได้ความแข็งแรงประมาณนึงแหละ มาดูจุดเชื่อมต่อระหว่างผ้านิ่มกับผ้าแข็งนะครับ ก็ ก็ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือถามว่าก็ไม่ได้เรียบร้อยถึงขนาดนั้น ผมไม่รู้ว่าของแท้เรียบร้อยไหม หรือว่าอะไรยังไงนะครับ ไม่เคยจับของแท้นะครับ อันนี้เอาของเทียบมาให้ดู เผื่อใครอยากจะสั่งซื้อเนี่ย ดูรีวิวนี้อาจจะมีประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆ ผมก็ยินดีแล้วล่ะ ต่อไปมาดูชายเสื้อครับ ชายเสื้อก็จะประมาณนี้นะครับ ตัดเย็บ ตรงเป๊ะเลยไง ตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะเชียว สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือกำลังซื้ออยากได้แบบเปลี่ยนเนี่ย ผมสนับสนุนนะครับ ผมยินดีนะ หลังจากที่ผมมีทัศนคติที่ตลกตลก แต่พอเราเริ่มอิน เริ่ม เริ่มที่จะชอบ เริ่มที่เห็นความสำคัญของมันนะ เราก็เฮ้ยยินดีนะครับ ผมอยากจะ สนับสนุน ให้เพื่อนๆทุกคนครับ ถ้ามีงบก็มาแต่งตัวให้มันแบบ มาแต่งตัวกัน มาแต่งตัวให้มันหล่อๆ เวลาถ่ายรูปมันจะดูสวย เวลาแบ่งทีมมันก็จะดูเท่ ดูชัดเจน เล่นกันสนุกสนานครับ ยิ่งใครมีทีมใหญ่ๆเงี้ย เริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย ลองแต่งตัวครับ ลองนัดกันดู เฮ้ย เรากลุ่มเรามีสีประจำสักสีหนึ่งไหม เป็นสีนี้สีนั้นนะครับ ส่วนเจ้าชิ้นนี้ก็คือกางเกงนะครับ ภายในมันก็จะมีนี่ มีปักแท็บด้วยเว้ย ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ Tactical Pants กางเกงอะไร เขาบอกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น โพลีเอสเตอร์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น custom cotton custom cotton cotton เออ อะไรประมาณนั้น Make in China Fat Ink อะไรก็ว่าไป เอว สามสิบสอง จริงๆผม เอว สามสิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าใส่เล็กกว่านี้ก็คงฟิตแล้วล่ะ ที่อยากได้เล็กกว่านี้คือผมกังวลในเรื่องของความยาวปลายขา แต่ลองใส่ตัวนี้แล้วก็ ก็ถือว่าโอเค ยังโอเคอยู่ ตัวกางเกงก็จะประมาณนี้ครับ สีเฉดเดียวกันกับเสื้อ นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ขอให้เฉดเดียวกัน ตัวเอวเริ่มจากตรงนี้นะครับ เอวก็จะประมาณนี้ ผ้าแข็งเหมือนเดิม ผ้าแข็งแต่ว่าไม่หนาเหมือนเสื้อ พันผ้าเดียวกันนั่นแหละ มีเถิบลงมาเป็นก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าเล็กๆนะครับ ผมว่าใส่ อ่ะ ใส่อะไรอ่ะ ใส่ซองบุหรี่ได้หนึ่งซองแหละ ใส่ซองบุหรี่ ใส่วอลไม่ได้เนาะ ใส่ซองบุหรี่ได้ ใส่ loader อะไรเล็กๆอันหนึ่งได้นะครับ แล้วก็สนับเข่า สนับเข่าก็ตัดเย็บมาทะแม่งทะแม่งนิดนึง แต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละ สนับเข่า สนับเข่าไม่ได้มีช่องทะลุไปถึงด้านในนะครับ ไม่ ไม่ถึงผิวหนัง ตัดเย็บมาก็จะประมาณหนึ่ง นี่ ดูความเรียบร้อย เป็นไง ที่ปลายขานะครับ ด้านข้างก็จะมีกระเป๋าเล็กๆอยู่ใบหนึ่ง ใส่อะไรได้วะ เอาไว้ใส่อะไรกันวะ ปลายขาตรงเนี้ย ส่วนปลายขานะครับ นี่ ผ้าได้เลยยุ่ยๆเลยนะครับ ตามสภาพมีตีนตุ๊กแกรัดปลายขา ตีนตุ๊กแกค่อนข้างสภาพดีนะครับ แต่ก็แนะนำนะครับ ไม่ควรแกะ แกะแบบ แกะบ่อย แกะบ่อยอ่ะ เดี๋ยวพอผ้าตรงนี้มันเริ่มยุ่ย เนื้อมันเริ่มยุ่ย มันจะตีนตุ๊กแกมันจะไม่ค่อยเกาะแล้ว เป็นไปตามคุณภาพของสินค้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ผมก็จะอยู่อย่างนี้ไปตลอด การใช้งาน ด้านหลังของกางเกงก็จะมีตีนตุ๊กแกอีกหนึ่งชิ้น อึ๊บ ตีนตุ๊กแกค่อนข้างแน่นนะครับ เป๋าหลังเหนือ เหนือ เหนือ เหนือใต้สะโพกดิ ก็มีกระเป๋านะครับ แต่เป็นสองชั้นนะครับ อันนี้คือกระเป๋าใหญ่ แล้วก็มีตัว ตัวคลี่อะไรพวกนี้ แล้วก็มีช่องอีกหนึ่งช่อง นี่ ใส่ของได้หนึ่งอย่าง กระเป๋าหลังนะครับ กระเป๋าหลัง กระเป๋าหลังก็ลงได้ฝ่าเกือบฝ่ามือนะ ดีนะครับ ไม่ต้องลึกมาก กระเป๋าหลังเนี่ย เอาแค่ใส่อะไรที่มันเป็นอย่างพวกโทรศัพท์ ได้กำลังดีเนี่ยผมถือว่าโอเคแล้ว ประมาณนี้นะครับ กระเป๋าหน้า กระเป๋าหน้าก็ลึกอยู่นะครับ เต็มฝ่ามือ อันนี้แหละสำคัญนะครับ นี่ นี่คือความเรียบร้อยของสินค้า โอเค เนี่ยน่ากลัวครับ ตีนตุ๊กแกตรงนี้ผมว่ามันไม่น่าจะแข็งแรง แล้วก็มีคุณภาพไม่มากอะ พอเราใช้ตรงเนี้ย เราจำเป็นต้องใช้บ่อย ถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออก ผมว่าขนตรงเนี้ยมันจะหายก่อน พอหายปุ๊บไอเนี่ยจะล็อกไม่อยู่ แล้วเราต้องพึ่งพาเข็มขัดแล้วล่ะตอนเนี้ย ตัดเย็บภายในซิป ตัดเย็บภายในซิปก็จะประมาณนี้ เอว ผ้าซับเอว ผ้าซับเอว ยังมีอยู่ ผ้าซับเอว ก็ใช้ได้นะครับ หูกางเกง หูกางเกงก็เล็กๆ แต่ว่าค่อนข้างแข็งแรงนะ เย็บมาค่อนข้างแข็งแรงครับ สำหรับหูกางเกง หลังเอว หลังเอว มีลวดลายเว้าเลียนแบบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหมือนไหม แต่ก็ใช้ได้ อ่ หลังจากที่ลองใช้สักพักนะ ผมว่าสิ่งที่ต้องตามมาก็คือเข็มขัดแล้วล่ะ ผมอาจจะต้องโดนเข็มขัดอีกหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อให้เข้ากับลักษณะของกางเกง ผมใช้เข็มขัดแบบ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตัวเส้นเล็กๆอ่ะ ผมใส่ทั่วไปอ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้านะครับ มันมีความตังหงิดตังหงิดใจนิดนึง มันมีลูกเล่นด้วยนะครับ มันมีลูกเล่นอยู่ที่กระเป๋าตัวนี้ แทแดน แทแดน มันคือตัวดึงหัวเข่าครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีเว้ย แต่มันมีให้เว้ย ก็โอเค ก็ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในครับ พอเปิดมาปุ๊บ เจ้าตัวกระเป๋าเขามีเพจอยู่นะครับ เพจอะไรประมาณนี้แหละ นะ เราก็จะเจอสายดึงเข่า สายดึงเข่า เอาไว้สำหรับเวลาใส่สนับเข่าแล้วรู้สึกว่าเข่ามันเตี้ยไป อ๋อใช่ครับ กางเกงรุ่นนี้ครับ ที่มันมีสนับเข่าเนี่ย จริงๆผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะใช้เนี่ย ผมยังมีความคิดระแวงว่า เฮ้ย เราตัวผมความสูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เอง แล้วถ้าเราซื้อมาเนี่ย แล้วเข่ามันไปกองอยู่ตรงหน้าแข้งเนี่ย มันจะกลายเป็นฮิปฮอปปะวะ กูก็เลยไม่กล้าซื้อ ไม่ ไม่กล้าใส่ ไม่กล้าที่จะสั่งมาซื้อ สั่งมาใส่นะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่ง แต่ตัวนี้สั่งมา อืม มี มี อ๋อ เหรอ อืม ก็ดี ก็ดี แล้วก็ลองทาบแล้ว เข่าก็ยังอยู่ในระดับหัวเข่าที่มันเหมาะสมอยู่ก็ต้องโอเค เป้ากางเกง เป้ากางเกงตัดเย็บก็จะประมาณนี้ครับ เดินด้ายเป็นโทเวเลย การเดินด้ายนี่เป็นโทเวเลย โอ้โห หลายเส้นเลย เดี๋ยวผมจะทดลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าพอใส่แล้วเนี่ย ลักษณะออกมาเป็นยังไงนะครับ สำหรับการแต่งกายแนวนี้ของผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่เครื่องแบบให้ดูนะครับ ว่าเจ้าตัว bodysuit ตัวนี้ใส่แล้วลักษณะเป็นยังไงนะครับ ความแตกต่างระหว่างสองข้างนะครับ ข้างด้านขวานี่คือใส่แบบปกติเลยนะครับ ไม่มีการปรับแก้เจ้าตีนตุ๊กแก ไม่ว่าจะเป็นที่มือ หรือว่าหลังขา แม้กระทั่งข้อเท้านะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ผมมีการปรับแก้นะครับ ก็คือพับแขนเสื้อขึ้น ลักษณะก็จะเห็นเป็นผ้าของภายในประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับแก้ในเรื่องของหัวเข่านะครับ ดึงขึ้นมาประมาณสักสี่นิ้ว สี่นิ้วเยอะเลยประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มีการรัดเจ้าตัวหลังขานี่นะครับ แล้วก็ปรับแก้ในส่วนของข้อเท้านะครับ ลักษณะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เสียดายที่หมวกสั่งมาแล้วนะครับ แต่ยังมาไม่ทันครับ หมวกผมสั่งเป็น woodland เหมือนกัน แต่ยังมาไม่ทัน หมวกปีก หมวกปีกแคบนะครับ ลักษณะประมาณนี้ เข็มขัดเนี่ยพอใส่แล้วเนี่ย เออมันรู้สึกว่ามันเล็กไปหน่อย เดี๋ยวผมคิดว่าผมอาจจะต้องหาเข็มขัดเส้นใหม่นะครับ เพื่อให้เข้ากับชุดหน่อย เพราะรู้สึกว่ามันยัง ตังหงิดตังหงิดใจขาดอะไรไปนิดนึง ลักษณะการแต่งกายจะประมาณนี้ครับ เมื่อมีการปรับแก้หัวเข่าแล้วนะครับ ดึงสายขึ้นมาเนี่ย รู้สึกว่าการก้าวการยกขาเนี่ยหัวเข่าเนี่ยค่อนข้างข้างเนี้ยค่อนข้างที่จะติดขัด ติด ตึงเลย ข้างนี้ตึง ข้างนี้สบายขึ้น ลักษณะหัวเข่าที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป้ากางเกงครับก็จะมีความตึงๆ ผมว่ายังมีความตึงๆอยู่ครับ ไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่นะครับ แต่ข้างเนี้ย ค่อนข้างที่จะสบายกว่าเมื่อเราปรับเข่าขึ้นมาแล้ว ข้างนี้ฝืดๆ เดี๋ยวผมจะลองลักษณะต่างๆให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อสวมใส่พร้อมกับเจ้าตัวเกาะอ่อนนะครับ เวส สีเขียว อันนี้สีน้ำตาล ผมว่าสีเขียวน่าจะเข้ากว่านะ แต่สีน้ำตาลก็ดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ พอเราถืออุปกรณ์ครบ ก็จะประมาณนี้ ผมว่าเวฟแบบนี้ก็ยังมีความคล่องตัวอยู่นะครับ ไม่อึดอัดเท่าไหร่ ก็ยังใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ โอเค พอเป็นเวสลักษณะนี้นะครับ รู้สึกว่าก็ไม่ต่างกันแหละอะไรกับตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะค่อนข้างแต่ เบาขึ้นมาเยอะ โอเค พอเป็นเวสลักษณะแบบเต็มๆนะครับ แต่นี้เสียดายนะ ถ้าเป็นสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลผมว่าน่าจะสวยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ สำหรับอันนี้ผมว่ามันค่อนข้างอึดอัดครับ พลุงพลังแบบ ค่อนข้างไม่คล่องตัวเท่าไหร่ อาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศของประเทศบ้านเรานะครับ แต่ก็ได้ความสวยแน่นอน โอเค สุดท้ายครับ แบบทั่วไปนะครับ ที่ผมจะใช้จริงๆ ก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับ เอาทุกอย่างไว้ในเป้หลังให้หมดครับ ออกมาก็จะ ผมว่าสบายตัวกว่าเยอะ ผมน่าจะลองให้ดูค่อนข้างที่จะครอบคลุมประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ข้อแนะนำอีกอย่างครับ เจ้าชุดเสื้อผ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเผื่ออยากจะมีการปรับแก้หรือเย็บหรือเพิ่มขนาดลดขนาดเนี่ย ผมว่าอาจจะต้อง อ่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ เลือกร้านที่เฉพาะทางหน่อยก็ดี เพราะว่าเรื่องของตะเข็บเรื่องของอะไรพวกนี้อาจจะ เสียหายได้ครับ ถ้าไม่ใช่ร้านเฉพาะทาง หรือถ้าไม่มีจริงๆร้านทั่วไปก็สามารถก็ทำได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องจ่ายแพงหน่อย เพื่อเราต้องเน้นนะครับว่าตะเข็บขอให้ออกมาเป็นรูปนี้ ความยาวเท่านี้ตะเข็บลักษณะเดิมย้ายตำแหน่งอุปกรณ์อะไรประมาณไหน อยากให้อยู่ลักษณะที่มันเหมือนเดิม มันน่าจะดีกว่านะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ การทดสอบใส่เจ้าตัว บอดี้สูทนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวเจ้าชุด Woodland Bodysuit นะครับ สินค้าจากโลกออนไลน์นะครับ ราคาจับต้องได้สำหรับมือใหม่สำหรับเพื่อนๆที่กำลัง อยากจะลองเปลี่ยนแนวหรือเปลี่ยนการแต่งตัวแนะนำครับแนะนำใช้ได้ถือว่าใช้ได้ครับคุณภาพ สิ่งที่ต้องระวังข้อควรระวังหรือว่าข้อสังเกตนะครับ ก็อยากให้เรื่องของไซส์ เรื่องของเฉดสี แนะนำให้ซื้อมาเป็นชุดอย่างเงี้ยสีมันจะได้มาเฉดเดียวกัน หรือเปล่า แต่คราวนี้ได้มาเฉดเดียวกันค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับสินค้าการตัดเย็บก็ประมาณนึง ไม่ได้ดีจนไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ ราคาจับต้องได้คุณภาพของสินค้าเสื้อผ้าขนาดความหนาเนี่ยก็ใช้ได้ สีโอเค โอเคก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ การรีวิวเจ้าชุด Body Suit ก็เรียกว่าอะไร Body Suit เนาะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับ โอเคครับแล้วเราเจอกันที่สนามครับมาแต่งหล่อๆแล้วทำคอนเทนต์กันดีกว่า วันนี้ถ้าใครถูกใจคลิปวิดีโอ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคครับสวัสดีครับ